สวัสดีครับ พลาย ลำพระเพลิงนะครับ สิพามาเบิ่งความคืบหน้าของการปลูกบักแตงกวาของเรานะครับ ว่าหลังจากเราลงเม็ดไปแล้ว เฮ็ดค้างเพิ่นไปแล้วนะครับ ว่าเพิ่นเติบโตมาใหญ่ขนาดใดนะครับ เรามาเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ครับ ชุดนี้นะครับเราลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนที่แล้วนะครับ นี่ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ สิบสี่ สิบห้า นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ มื้อแล้วนะครับ ต้นน้องแตงกวาเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ มือเพิ่นก็กำลังสิขึ้นค้างที่เราเฮ็ดไว้เนาะครับ ค้างก็แข็งแรงพอสมควรเนาะครับ เนาะ เพิ่นก็สิค่อยๆไต่ขึ้นมาสินะครับพี่น้อง เนาะ ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ เพิ่นก็สิมัดก็สิพันนำ นำเสาขึ้นมาแบบนี้นะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็สิพันสิไต่ขึ้นมานะครับพี่น้อง เนาะ ถามว่าเพิ่นมีแมลงศัตรูพืชอิหยังบ่ มีแมลงศัตรูพืชที่ตัวหลักของเพิ่นเลยนะครับ ก็คือพวกแมงเต่าทองนะครับ แมงเต่าทองนี่มักสิมากินนะครับ มักสิมากินใบแบบนี้พี่น้อง นี่นะครับ เห็นบ่ ฮอยแมงเต่าทองกิน เพิ่นก็สิเป็นแหว่งๆแบบนี้แหละนะครับ อย่างนี้นะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นก็สิมากัดกินแบบนี้ เป็นแมลงศัตรูพืชของเพิ่นอันดับแรกๆเลยนะครับ นอกจากโรคต่างๆนะครับ แล้วเราสิจัดการแบบใดนะครับ ตัวนี้ต้องยอมรับว่าที่แรกเราเอาไอ้น้ำส้มควันไม้กับน้ำหมักมาฉีด มันก็ มันก็ช่วยได้ มันก็ไล่ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากว่าแปลงผักของเราอยู่เนี่ย มันอยู่ใกล้ป่าเนาะพี่น้อง มันอยู่ใกล้ป่า ถ้าเหลียวไปทาง ทาง ทางขวามือทางนี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ มันสิมีป่ามีหยัง เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกแมงเต่าทองเนี่ย เพิ่นสิชอบอยู่ อยู่นำป่านำนี่ แล้วพอเรามาปลูกแตงกวา ที่ใบเพิ่นอ่อนๆพวกเนี่ยนะครับ มันก็สิเป็นอาหารของพวกแมงเต่าทอง มันก็สิมารุมกินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราฉีด อ่า น้ำหมักผลไม้กับ กับ อ่า น้ำส้มควันไม้สองอย่างเนี่ย เอาบ่อยู่ บอกตรงว่าเอาบ่อยู่นะพี่น้อง เราเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้ผมซื้อเอายา ยา ยากำจัด อ่า ศัตรูพืช บ่เป็นศัตรูพืช ยากำจัด อ่า แมลงนะ แมลงปีกแข็งนะครับ มาฉีดให้เพิ่นนะครับ มาฉีดก็ ก็ ก็ช่วยได้นะครับ ผลของการฉีดนะครับพี่น้อง มา มาเบิ่งอย่างนี้นะครับ เห็นบ่ครับ ถ่าย ถ่ายมาใกล้ๆก็ได้ครับ เห็นบ่ แมงเต่าทองสิ สิตาย เห็นบ่พี่น้อง มันได้กิน มันไม่กินมันก็สิตายนะครับ เนาะ เราก็บ่ฉีดหลายแล้ว เราก็ฉีด ฉีดในปริมาณที่ ที่เขาแนะนำนะพี่น้อง จั่งซี้มันก็สิมาตายตรงยอดจั่งซี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ บ่งั้นเราเอาบ่อยู่นะครับพี่น้อง ถ้างั้นเรา เรา รับรองลงคืนสองคืนนี่ยอดนี่หายหมดเลยแหละพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้คือความคืบหน้าเนาะ มันก็มันก็ขึ้นถามว่าขึ้นงามบ่ก็ ก็ขึ้นงามนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ย ขี้หมู หมูหลุมเรานี่แหละครับเราก็ใส่ไปนำแล้วก็มี ปุ๋ยอ่า เร่งต้น นะครับ เร่งต้นมันเพื่อให้เขาเจริญเติบโตขึ้นเนาะครับ หลังจากนี้ไปอีกประมาณสักสิบมื้อเพิ่นก็น่าสิตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วพี่น้อง เนาะ ถ้าถ้ามาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆเพิ่นก็สิเริ่มออกดอกออกหน่วยแล้วเบิ่งเบิ่งหม้องนี้ครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ครับ ส่วนมากสิเป็นดอกตัวผู้ อีกประมาณสักมื้อสองมื้อนะครับพี่น้องอีกมื้อสองมื้อเดี๋ยวเพิ่นก็สิ ออกดอกสีเหลืองๆออกมาให้เราเห็นแล้วแต่นี่ก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันมีเริ่มมีดอกออกมาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องใส่ปุ๋ยที่อ่าเร่งดอกเร่งผลนะครับ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ต้องปล่อยเพิ่นขึ้นไปนะครับเพิ่นก็สิขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือความคืบหน้านะครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆก็สิเขียวๆงามๆหน่อยเนาะ ปลูกได้ส่ำนี้มือใหม่ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเนาะ เราก็รดน้ำเช้าแลงเนาะ เพราะว่านี่มันเป็นหน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้นอากาศอาจสิ แห้งแล้ง นิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดน้ำรดน้ำให้เพิ่นนะครับพี่น้อง เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวเราสิ มาอัปเดต ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ